สวัสดีไอ้พวกใจเกเรทั้งหลาย <laughs> ฉันรู้ว่าพวกนายกำลังใจเกเร ฉันก็เลยจะบอกว่า จงใจเกเรต่อไปแล้วกลายเป็นบุรุษสุดยอดแห่งความใจเกเรซะ อ้อ วันนี้ก็อยากมีเรื่องมาถามอย่างหนึ่ง อ่าฮะ อืม เดี๋ยวเราเริ่มเล่นเกมกัน เย็ด เกมโลบูด แบบคิงเลกสีสีสังกะสีสี ซี่ไปซี่มาไข่ดำ เราจะกดเข้าไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วเฮ้ยเฮ้ย แล้วหลังจากนั้นเราก็กดเข้าไปนะผมขอรูดผลแป๊บ แล้วเราก็รอเข้านะแล้ววันที่ห้ามันเข้าเดี๋ยวไปเจอกัน เอาละก็ขอมาเปิดตัวนี้แล้วกันนะโอเค เออวันนั้นครับทุกคนมีคนขอเทของนะ เทมันทำไมนอนเอาไป แป๊บอืมมันคือแป๊บ คาตานุเอาเปล่า แป๊บหมวกฟางลูฟี่ <laughs> มันสุดหล่อ เอาด้วยเหรอ เอาละตอนนี้ก็มีคนขอเทของอยู่นะ ใจ เอาเทสำเร็จ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอไปหาที่เปิด ก็ขอมาเปิดตัววันนี้แล้วกันเนาะ อ่ามานี่กันก็สวัสดีสวีดัตคนที่ไปกินละมุดกันด้วยฮะ ละมุดหรือลำไยดีละมุดแล้วกันนะ ก็อยู่กับผมช่องไม่มีชื่อช่องโอเคงั้นผมขอตั้งชื่อว่าไม่มีชื่อช่องแล้วกันอ่าฮะฮะ ก็วันนี้นะครับผมจะ เป็นล่าเจ้าทะเลเนาะ สักสองตัว <laughs> ขี้เกียจ <laughs> แต่ เจ้าไม่เกิดแต่บอสเรือเกิดเพื่อ แล้วก็ไม่มีใครไปตีผมเลยไม่ไปตีกับเขานะครับ โอ้ย ก็เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ <laughs> รอเจ้าเกิดแต่ดูนี่สิโอ้ my god งั้นเดี๋ยวก็ขอแวะไปดูหน่อยแล้วกันว่ามันเกิดที่เกาะอะไร ชิวตกตกตก อ่าฮะ นายกำลังทำอะไร เดี๋ยวผมบอกเขานะ บอส บอสเกิดไอ้เหี้ย คลิปเนี่ยอาจมีคำหยาบจากการโมโหก็ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะมาเสกเรือลงเลยนะครับหนึ่งพันช่วงนี้ผมจนมากเลยดูตังค์สิอ้อตกน้ำหมดเลยเฮ้ย เดี๋ยวก็จะขับไปเลยฮะโอเคฝั่งนู้นใช่ไหม โอเคประมาณนี้โอเค จะเอาอะไรล่ะ ถ้าคุม คุมแรก แรกแค่ได้ไหม เอาวะ <laughs> ไม่เทกลับหรอก ก็ได้ไปแล้วไง เทรดว่าว้าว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  ไม่เทรดละ <laughs> ไปครับทุกคนโอ้ไม่ไม่ไม่ no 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 ก็เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะมันน่าจะเกิดหลังก่อนบิ๊กมัมมั้ง น่าจะใช่นั่นทุกคนถ้าถ้าจะไม่ผิดไม่น่ามันจะเกิดหลังก่อนบิ๊กมัมหรอ อ๋อ เอาอะไรอีกเอาผ้าคลุมกับแป๊บมา แล้วกูจะหาอะไรเทสนะเอาไป ใส่ เจ้าเกิดยังครับ ยังไม่ เอาไม่คนงั้นกูก็ไม่งั้นเดี๋ยวไปเจอตอนที่ถึงบอสเรือเลย ตอนนี้เราก็ได้เจอบอสเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง อู้นี่นี่ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ หันมาแบบนี้ กระโดดออกจากเรือแล้วลองเลยครับ ผมไม่จะรู้แล้วมันไม่ไหวนะแต่ว่าก็ลองเถอะ What the fuck เลือดลดไปตั้งครึ่งหลอด จะ ขึ้นเรือมันให้ได้แล้วมัน เอื้อเกือบ อยากเป็นโหมดอมตะ ให้เกมนี้โหมด ถ้าถ้าเกิดมันแบบเออมีโหมดแบบเออแบบเป็นอมตะนะคน อืมรวย ถามผลบิ๊กมัมขาย ใช่หรอ เดี๋ยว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 เวอร์เปล่าเวอร์เปล่าเวอร์เปล่า รีบรีบมารีบมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเขาบอกว่าผลบิ๊กมัมขายเฮ้ยแต่เมื่อวันผลมังกรขายโทษทีว่ะ โอ้ my god แต่เมื่อวานมังกรขายไอ้ ไอ้ไม่เราไม่มีตังค์ไง เออมีตังค์มีอยู่แต่ว่ามันนี่ ผมว่าเดี๋ยวเราฟาร์มเงินก่อนเออ จากไอ้พวกชนี่แล้วกันนะ เนี่ยมันมีคนตีแล้วมันก็ไม่ตีให้ตาย ที่เหลือก็คือผมก็ รับเสียงตรงนี้เลย โหตัวเดียวสามเลยเว้ย อะไรก็โตเด อาเจมาเจ ปกติฉันไม่เข้าเพราะฉันสายโลเกียนอนแล้วละ เสียงอย่าง เลย อืม ตอนนี้คือเจ้ามันยังไม่เกิดเลยทุกคนเรือผีเกิด อาซาด ก็ทำห้อยอะไรวะ ทุกคนครับผมได้เจอวีรบุรุษ เซนโงคุ ตัวเหลือง มันเหลืองอ่ะอือสายเหลืองเราอ่ะอือ บูบนะมันหุ่นบูบนะฮะ เจ้ายังไม่เกิดเลยฉันนั้นนั้น ไม่นะตากูไปถึงแสนนะ นี่เลย โดนกูสั่งสอน อะไร คนที่ปากมังกรใส่ ฟันฟันฟันโอ้โหเขาไม่เข้าผิวหนัง บินนี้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  โคตรจะเกินทีทุกคนครับ พี่ครับพี่ใช่เซนโงคุ ไม่ทันแล้วอ่ะ ว่าเมื่อไหร่เจ้าจะเกิดเนี่ย ตอนนี้เป็นตอนที่ผมอึ้งมากครับเดี๋ยวตัดมาให้ดูนะ ทุกคนครับไอ้บักเรือที่ผมเคยทำกับเรือได้ไหม ที่แบบมันพาเรือไปไกลๆอ่ะเออ ข้าวกินข้าว แต่ถ้าไปแบบนี้มันก็ไม่หนุกดี อุ้ยแรงไปแรงไปต้องแบบขับไปเว้ย อุ้ยชิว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 ต่อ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  ฮันแน่ ว่าบินบินไปก็น่าจะยังนานนะ ขับเรือไปเลย โอเคนะเช้าเราไปเจอกันที่ที่บอสเรืออยู่ไป หาได้ประชาทุกผมไม่ทันฮะ เรือแล้วมันจะไปติดขัดอะไรตอนนี้ไอ มาอะไรจะครับอ่ะมาละมาอะไรจะครับอ่ะ เอ้ยแล้วก็จะไปเก็บอ๋ออ๋อ บ้านเรือแม่งยังไม่ตายเลย โอ้โห ไอ้ฮัทแน่ โหทุกคนดู ผมก็นึกว่าตายแล้วเนี่ยเออ เออคิดว่าเออ จะล่าง ผมเป็นชายที่ดวงดี เขาเรียกว่าเรือรับกระสุนครับทุกคน เฮ้ยเรือเรือเรือ เรือควาย นี่เรือกูอย่ายุ่ง มึงจะไปไหนนะ เรือไม่ใครเรือเรือ เรืออะไร <laughs> ไป บอกให้มึงออกไปไง เออไปไปไป มึงลากไปได้ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนี แล้วเองจะลากไปทำห่อยอะไร มึงลองเชิงกูป่ะไอ้เหี้ยเจ้ย โดนดึง ไอ้ทุกคน ช่วยผมด้วย ผมโดนดึง มันอยู่ในเมือง เดี๋ยวทุกคนก็ดูเยอะเลยเนาะ เยอะ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยววันไม่ค่อยมี เอาละ ผมจะไม่ทน เว้ยเนอะ เออ ก็ต้องกลับก็ต้องกลับลาก่อย ไม่ย้ายเซิร์ฟครับไปตอนที่ย้ายเซิร์ฟ เซิร์ฟนี้เจ้าเกิดด้วยทุกคน โอ้ยคุณ เจ้ามันเกิดตอนไหนไม่เกิดแบบอื้อหือ ใครมันเอาผลไฟมา หนึ่งพัน ทุกคนมันรับปากรับปาก แต่ว่าเซิร์ฟนี้คือ คือเขาคือเขาคือน่าจะตีแบบ ตีเยอะแหละ ดีแบบยังดีที่เข้ามาทันเนี่ย ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูเลย อู้แป๊บ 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 โคตรเชี่ยเลย อืมนั่นนะ โอ้ เกาะลึกลับโคตรไกลรอบเนี้ย ไม่รู้จะถึงทันหรือเปล่านะทุกคน โอ้ย จ้า เป็นเหี้ยเลย นะ ทุกคนตอนนี้เหงื่อตกจริงอยากให้เห็นภาพมาก อืม อืม คำรามอย่างดง ทุกคนครับตอนนี้คือผมไม่สุดๆเลยนะไม่ใช้เรือลงนะเออ เดี๋ยว อะไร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  เกมคุย น้องๆผมเห็นร่างเจ้าทะเลแล้ว เฮ้ยทันอยู่คนเอา โคตรเอา แล้วก็ได้เวลาอู้ครับทุกคนใช่ครับ ผมมาตีเจ้าทะเลก็เหมือนผมมาอู้งานไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลยแหละ เจ้ามันก็ใกล้ตายแล้วนะครับทุกคน ไม่สนนะ โอ้โหเกลือ เข้มปิดปีเลยเยอะ เอามาทำไมเนี่ย บาเลียตูด เวน พี่แกได้ผลไดโนเสาร์ หนึ่งโอ้โหได้ผลแบบ เออ คนทีนะครับคน ใครได้ฟินิกขอ ดิ นะดูดินะ เฮ้ยเดี๋ยว จะเออ คน มีคนเสกเจ้าอีกตัวหนึ่ง ว้าว เฮ้ยทุกคนมันมีเกิดตัวหนึ่ง ดวงดีทุกคน โคตรจะดวงดีเลย ดีเหลือซวยวะเนี่ย เกิดสองตัวเนี่ยเออ อ้าว แล้วตัวนึงไปไหนวะ วิทุกคนยังดีแล้วทันอ่ะโอ้โหเอ้ยได้ผลไก่ ผลกาก อืมเวเลย แต่เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะมันมีอะไรสีแดงจริงๆนะ ผมไม่ได้โม้แล้วแก มีใครเห็นเหมือนผมปะ เออเฮ้ยอย่างเอาวะ เซิร์ฟนี้ เดี๋ยวเราสุ่มผล แล้วก็ ย้ายเซิร์ฟไปหาตัวสุดท้ายกันเลยจ้ะ น้องเบา โอ้สุ่มด้วยเหรียญแหละ สุ่มด้วยมันนี้สิ อ้าวเฮ้ย <laughs> แลเฉยเลยทุกคน ทำไมวันนี้ดวงดีวะ โอ้โห บิ๊กซิมัม เดี๋ยวผมจะเอาไปให้เขาเลือกนะว่าเอาพ้นเลย แรงกับพ้นไกล งั้นผมมีสองผลนี้นะฮะอ่าช็อปกับ ไฟ เอาไหมเอาไหมกาก ไม่ไม่ซื้อ ปึ๊บถือบนไฟ นี่ครับพี่ชายอ่ะชอปเปอร์ครับพี่ เจ้าตายนานยังเมื่อกี้เนี่ย ผลโต ใครดูไม่อยู่เหรอมีแต่บิ๊กมัม เอาไป เฮ้ยกูสัตว์ทิ้งผลไฟไว้ให้ เจ้าตายไปนานยัง เอ้ยเฮ้ยเออ อ้าวไม่เก็บไอ้เหี้ย โง่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย มึงไม่เอาใช่ไหม โอ้โหโอเกมเหี้ย วี ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาทำต่อนะจ๊ะ